สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ พบกับผมช่างแบงค์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้ปัญหานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้โปรแกรมนะครับ Adobe พี อาร์ นะครับนี่ครับ Adobe Premiere Pro นะครับ ที่เพื่อนๆอาจจะอัดวิดีโอหน้าจอเนี่ยครับ แล้วได้ออกมาเป็นนามสกุล avi เนี่ยครับอ่าแล้วเราจะไป render ที่โปรแกรม Adobe พี อาร์ เนี่ยครับ Premiere แล้วปัญหาของมันก็คือ ดูครับ เสียงไม่มีครับ มีแต่เสียงจิ้งหรีด อัดแทบตาย พูดแทบตายครับ มีแต่เสียงจิ้งหรีดครับเนี่ยฮะมีแต่เสียงจิ้งหรีดเลยครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่เสียงนะครับ ลองเปิดที่เสียงดูครับ โอ้โหจิ้งหรีดร้องระงมเลยฮะ เสียงไม่มีครับ เอาทำยังไงล่ะทีนี้ เนี่ยครับ มาพากใหม่เหรอ ปิดเสียงแล้วพากใหม่ ผมว่าผมอัดคลิปหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยผมพูดไปจน ผมให้ผมมาอัดใหม่ผมพูดอะไรไม่ออกแล้วครับ เนี่ย เสียงหายละ โอเคครับ ปัญหานี้เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวช่างแบงค์จะพามาแก้ปัญหาทีละขั้นตอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวปิดโปรแกรมนี้ไปก่อนเลยนะครับ Adobe ผมอ่านไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ว่าผมเรียกแต่ พี อาร์ พี อาร์ <laughs> โอเค Adobe พี อาร์ นะครับ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ อ่า ว่าในเรื่องเราอัดหน้าจอนี้นี่ผมก็อัดอยู่นะ มันก็จะ render ตัวมันเองนะครับ เป็นไฟล์ avi นะครับ คราวนี้ทำไงอ่ะ คือผมก็ได้ไป search ดูในเว็บฝรั่งนะครับ ก็จะมีแต่ภาษาฝรั่งก็ผมก็พอฟังออกอยู่ แต่ผมพูดไม่เป็น ก็เลยมาแปลเป็นภาษาไทยให้เพื่อนเข้าใจง่ายๆนะครับ คือต้องแปลงไฟล์ avi เนี่ยครับ เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ก่อนนะครับ ถึงจะลงโปรแกรม พี อาร์ แล้วมีเสียงได้นะครับ แปลงยังไงเพื่อนๆอาจจะมีโปรแกรมหลายๆตัวนะครับ แต่ผมไม่อยากยุ่งยากครับ ผมก็ใช้ของ Windows เลยครับนี่ผมผม Windows Movie Maker เลยครับ นี่ง่ายๆเลย จับมาเลยครับ ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงครับมาไฟล์อยู่ไหนนี่นี่ผมใช้โปรแกรมนะครับ Bandicam นะครับ Bandicam นะครับ ไฟล์มันก็จะอยู่ในใช้ Windows สิบ อยู่ใน Document นะครับ แล้วก็ Bandicam เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นคลิปที่ผมจาก คือผมซอยเป็นย่อยๆนะ แต่ผมจะเอา คือก็ถือโอกาสดีเลยเป็นผมมาต่อวิดีโอในตัวเลยนะครับ แล้วจะแปลงไฟล์ไปในตัวเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลากลงเลยครับ ง่ายๆครับ ถ้าเป็น Windows ง่ายมากๆครับ ลากลงไปเลยครับ ปั๊บ นี่นะ ทำจริงผมจะ sharp ลงไปหมดเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมมือนึงถือไมค์อยู่ <laughs> อ่า นี่เลย นะครับ โอเคไหมครับอ่าลองลองลอง test ดูนะครับ
สวัสดีครับ พบกับผมช่างแบงค์แล้วนะครับ กับสบายโมบายทีวีนะฮะสาระดีๆง่ายๆ
อ่า เห็นไหมครับ ทำไมมาเปิดใน Movie Maker แล้วมันมีเสียงอะ ไอ้ พี อาร์ มันไม่มีเสียง ทำให้มันยุ่งยากจริงๆเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ อาจจะต้องซื้อโปรแกรมแท้ก็ได้ แต่ผมก็ถ้าเราทำงานแล้วเรา มีสตุ้งสตังพอก็แนะนำให้ซื้อเข้าของแท้เลยครับ แต่ถ้าเราหลบเลี่ยงอยู่ก็ หาวิธีแก้ไขกันเอา เนาะ อันนี้เมื่อเรารวมคลิปเรียบร้อยนะครับ ที่เราอัดมาไว้ เนี่ยฮะ อัดมาเนี่ยฮะมันจะรวม หมดเลย นะครับ ง่ายๆเลยครับ ง่ายมากๆเลยครับ featuring มันเลยครับ มา ป้าบ นะครับ กดคลิกที่ไฟล์ครับ เราต้องการแค่แค่แปลงเป็น เอ็ม พี โฟร์ เฉยๆครับ ไม่ต้องไปตัดแต่งหรือจะตัดแต่ง แต่ผมว่าตัดแต่งในใน พี อาร์ มันกว่าครับ ในนี้ เด็กๆ เด็กๆก็ทำกัน ไอ้ยะ โอเค มา save movie เลยครับ from computer เนี่ยฮะ เข้าที่ไฟล์ save movie for computer ครับ เลือกเลยครับ จะเอาไว้ตรงไหน เอ๊ะเอาไว้ไหนดีนะ เอาไว้ไหนดีนะ ผมไว้เดสก์ท็อปแล้วกัน นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า อะไรดีอะ เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมสอนโปรแกรม VMware ไปนะครับ อืม อย่ากินตอนนี้นะ ไวรัส ปิดครับ V M ของผมสอน E R V อย่างนี้หรือเปล่า V R E สิ R E R ผมลงมาที่ desktop นะครับ เซฟครับ ป้าบ นานปะ ถ้านานเดี๋ยว เพื่อนๆ รอจนจบเดี๋ยวเรามา test ใน พี อาร์ กัน นะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ พอดีก็ render ไฟล์เสร็จแล้วนะครับเนี่ยฮะที่ไว้เดสก์ท็อปเนี่ยครับ VMware นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเลย เปิดมาเลยครับ Adobe พี อาร์ Premiere อ่านนะ Premiere Pro มา เสียงมายัง ซี ซี ตัวใหม่ล่าสุดด้วยฮะ New Project ผมเอาโปรเจกต์ตัวเก่านะครับ โปรเจกต์ตัวเก่า เพราะว่าตอนแรกโปรเจกต์ตัวเก่าตัวแรกคือใส่แล้วมันไม่มีเสียงไง อ่ะ ผมลบทิ้งออกหมดแล้ว เดี๋ยวเอาไฟล์ตัวตัวใหม่ใส่ไปเลย Desktop ใส่แล้วนะครับ บาบ ยัง เงี้ย อ่า มาลองเล่นดูครับ
สวัสดีครับ
หน้า
พบกับผมช่างแบงค์นะครับ กับสบายโมบาย สาระดีๆง่ายๆ ง่ายๆสไตล์ช่างแบงค์นะครับ วันนี้ช่างแบงค์ก็จะมาสอนนะครับ ลง Windows
เห็นไหมฮะ เสียงช่างแบงค์มีสองเสียงละ
โปรแกรมจำลองนะครับเผื่อเพื่อน อยากใช้ Windows สิบ
โอเคไหมครับ เราก็แก้ปัญหา ไฟล์ avi เสียงไม่มีนะครับ เวลา เรามา render กับ Adobe Premiere Pro เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Subscriber ช่อง สบายโมบายตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าเห็นว่าคลิปผมมีสาระดีๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ